สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เชฟทีปคนเดิมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี พิเศษนะครับ ปฏิทินจีนเงินแสนที่หลายๆท่านถามถึงกันมานะครับ เอาละครับ ก็มาตามกันต่อลุ้นกันต่อนะครับสำหรับปฏิทินจีนเงินแสน เมื่อคืนก็ ยินดีด้วยนะครับ ใครที่ตามเลขธูปพ่อปู่ศรีสุโธเจ้าที่แรงนะครับ นะเมื่อคืนได้สามตัวแตกสี่ตัวแตกนะครับ เมื่อคืน เลขธูปพ่อปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาเจ้าที่แรงนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ เมื่อคืนใครที่ตามเลขพ่อปู่นะครับ ก็ได้สามตัวตรงได้สี่ตัวตรงกันนะครับ เมื่อคืน นะครับ หลายๆท่านก็ได้หกสามศูนย์บางท่านก็ได้หนึ่งหกสามศูนย์นะครับ ก็เรียกได้ว่า เข้าเต็มๆเข้าปังๆนะครับ เดี๋ยววันจันทร์ก็ตามกันต่อนะครับพ่อปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมา ส่วนใครรอรัฐบาลไทยนะครับเดี๋ยววันนี้เชฟก็จะไปขอให้ นะครับ ใครจะฝากแก้บนก็แจ้งได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปช่วงบ่ายๆ นะครับ ช่วงบ่ายๆเดี๋ยวจะไปจุดขอรัฐบาลไทย แล้วก็อาจจะขอลาวพัฒนาให้ต่องวดเลยนะสำหรับวันจันทร์นะครับ ใครที่ได้ก็ยินดีด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูปฏิทินจีนเงินแสนกันนะครับ มาดูปฏิทินจีนเงินแสนกันนะครับ ปฏิทินจีนเงินแสนนะครับ งวดของวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับ อ่าเลขก็ถือว่าค่อนข้าง ค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับ ค่อนข้างสวยทีเดียว นะครับ ตัวเลขนะครับ หก เจ็ด เก้า หนึ่ง หก เจ็ด เก้า หนึ่ง นะครับ ก็ถือว่า เลขชัดเจนนะครับ เลขชัดเจนนี่นะครับ หก เจ็ด เก้า หนึ่ง นะก็ ลุ้นได้ทั้ง หก เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าเลขน่าจะตรงใจหลายท่านอยู่นะวันนี้งวดนี้นะครับ โดยเฉพาะ เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง นี้เลขค่อนข้างที่จะ น่าจะตรงใจอยู่นะครับ อ่ะฝากเอาไว้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้ามงวดกันด้วยนะครับสำหรับปฏิทินจีน เพราะว่าก็มีหลายๆงวดนี้ก็จะแตกข้ามงวดอยู่นะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจนะ นะครับ สำหรับปฏิทินจีนเงินแสนนะครับ หก เจ็ด เก้า หนึ่ง อันนี้ตรงงวดนะครับ งวดวันที่สิบหกนะครับ ตรงกับแรมหกค่ำเดือนเจ็ดนะ นะครับ หก เจ็ด เก้า หนึ่ง นะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์เนาะ นะครับขอประชาสัมพันธ์นะครับต่อนะครับเอางวดสุดท้ายนะครับที่จะไปถวายสร้างโบสถ์นะครับ ก็จะมีสร้างนาคหน้าโบสถ์นะครับ เดี๋ยวจะไปถวายรอบสุดท้าย วันที่สิบกรกฎาคมนะครับมีหลายๆท่านถามมาว่าเชฟ ถวายรอบสุดท้ายวันไหนนะครับสำหรับสร้างโบสถ์วัดป่าลูกศิษย์หลวงปู่สวงนะครับ อันนี้ใครจะสร้างนาคหน้าโบสถ์ร่วมสร้างนาคหน้าโบสถ์นะครับก็ได้ตามนี้เลยนะครับ ส่วนท่านไหนที่จะสร้างโบสถ์นะครับตามกำลังศรัทธานะครับตามกำลังศรัทธาเชฟก็จะนำถวายวันที่ สิบกรกฎาคมซึ่งจะเป็นวันอาสาฬหบูชานะครับ ก่อนวันเข้าพรรษาหนึ่งวันนะครับ นะซึ่งล่าสุดนี้ก็ นะทางวัดก็ได้สร้างไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเนี่ยนะครับอีกข้างหนึ่งนี่ก็ขึ้นลาย ขึ้นลายขึ้นขอบหน้าต่าง หน้าต่างโบสถ์นะครับ นี่นะครับหน้าหน้าโบสถ์ก็มาแล้วนะครับเหลือทำหางขึ้นนะครับ นะ นี่นะครับปั้นลายปั้นอะไรกันสดๆเลยที่วัดนะครับที่โบสถ์เลยนะครับ นะทีมช่างก็ทำงานค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ ให้ดูนิดหนึ่งเนาะ นะครับจะได้ดูความคืบหน้านะครับว่า รอบและสองรอบที่เราร่วมกัน บริจาค สร้างโบสถ์นะครับตอนนี้ก็คืบหน้าไปเยอะเลยนะครับตอนนี้ อีกข้างหนึ่งนะทำทำเสร็จแล้วเหลือลงสีเหลือลงเหลือเก็บรายละเอียดนะครับ ก็กำลังสร้างอีกข้างหนึ่ง นะครับอันนี้ก็จะนำถวายอีกรอบหนึ่งนะใครที่จะ สมทบทุนนะครับสร้างโบสถ์อีกรอบหนึ่งนะครับก็จะเป็นรอบสุดท้ายของวัดป่า นะครับวัดป่า รัตนสุทธิกทมนะครับ หรือว่าวัดป่าลูกศิษย์หลวงปู่สวงนะครับ อันนี้ก็สามารถร่วมทุนได้ตามกำลังศรัทธานะครับ แล้วก็เชฟก็จะนำรายชื่อเข้า ร่วมพิธีนะครับเปิดดวงเสริมบารมีเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวหลวงพ่อท่านจะทำพิธีให้ นะครับหรือว่าใครจะสร้างนาคหน้าโบสถ์โดยเฉพาะนาคหน้าโบสถ์นะครับ ตอนนี้มีกองบุญเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะได้เหรียญ เหรียญหลวงปู่สวงรุ่นสร้างโบสถ์นะครับก็จะเป็นรุ่นเหรียญรุ่นมหาลาภนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่แค่เก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นนะครับเก้าสิบเก้าเหรียญสุดท้ายเท่านั้นนะครับ เพราะว่า ก็เรียกได้ว่าไปรื้อกุฏิหลวงพ่อมาเลยนะครับมีเท่าไหร่ก็เท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะครับเพราะว่าท่านสร้างให้เป็นรุ่นมหาลาภนะครับใครที่สนใจก็สามารถที่จะ ทักไปสอบถามแอดมินกุ้งได้นะครับที่หน้าเพจ Facebook นะครับ นะหน้าเพจ Facebook เพจนี้นะครับ มีจำกัดนะครับตอนนี้ก็น่าจะเหลือแค่เก้าสิบเหรียญนะเพราะว่ามีคนจองมาแล้วเก้าเหรียญ นะครับก็จะเป็นเก้าสิบเก้าเหรียญสุดท้ายนะครับ ตอนนี้มีคนจองมาแล้วเก้าเหรียญก็น่าจะเหลือประมาณเก้าสิบเหรียญนะครับก็ทัก ถามก่อนนะ นะครับถามก่อนนะครับว่ายังมีเหรียญอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวถามแอดมินกุ้งก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ตัวเลขข้ามงวดกันนะครับไปดูตัวเลขข้ามงวดกันนะครับ สำหรับตัวเลขข้ามงวดนะครับ ก็ไปดูในงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ อ่า ตัวเลขก็ชัดเจนอยู่นะ อันนี้เป็นข้ามงวดนะครับ ข้ามงวดก็คือตัวเลข สี่ศูนย์สองแปด นะครับ ที่เห็นนะครับ สี่ศูนย์สองแปด ศูนย์สองแปด สี่ศูนย์สอง สี่สองแปด นะครับ สี่ศูนย์แปด แปดศูนย์สี่ นะครับ อ้าว ลองดูนะครับ ตรงนี้เป็นข้ามงวดนะครับ อันนี้ข้ามงวดนะครับ ส่วนตรงงวดนี้เลขสวยนะครับ เชฟว่างวดนี้ตรงงวดเลขค่อนข้างสวยทีเดียว เดี๋ยวให้ดูตรงงวดก่อนนะ อันนี้เป็นตรงงวดนะครับ ตรงงวดก็คืองวดของวันที่ สิบหก มิถุนายน เลขก็ค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับ เลข หกเจ็ดเก้าหนึ่ง หกเจ็ดเก้าหนึ่ง ก็จับคู่ได้ทั้ง หกเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าหนึ่ง หกเก้าหนึ่ง นะครับ หกเจ็ดหนึ่ง อ่า อันนี้ก็ถือว่าเลขค่อนข้างสวยอยู่นะครับ เลขค่อนข้างสวยทีเดียว น่าลุ้นทีเดียวนะครับ อ่า ก็ฝากเอาไว้ให้พิจารณากันนะครับ สำหรับเลขปฏิทินจีนเงินแสนนะครับ ที่เคยเข้าติดต่อกันหลายงวดเลยนะครับ ก็หวังว่างวดนี้จะได้รับโชคปังๆกันทุกท่านนะครับ เอาละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจนะครับ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า อี พี หน้านะครับ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีทุกๆท่านครับ